ไอเดียคอกแมวเจ๋งๆ ขั้นแรกเราก็ทำการวางบ้านแมวลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเสาไฟกินรีแบบนี้ ต่อมาก็เป็นพุ่มกาแฟไปข้างๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำพุอีกข้างหนึ่งครับ ใส่ทางเดินนิดหน่อย 2 อัน จากนั้นก็เพิ่มต้นสนใหญ่ลงไปแบบนี้ วางชิงช้าในสวนเหนือทางเดิน แล้วก็ค่อยวางต้นสนอีกต้นไว้ข้างหลังนะครับ ใส่กองไฟแบบนี้ไปเลย แล้วจากนั้นก็ทำการวางถนนหินปูนยาวออกมาแบบนี้ เอาออกบางอันนะ แล้วก็วางทางเดินลงไปแบบนี้แทนนะครับ สุดท้ายก็กั้นคอกด้วยรั้วเชือก แล้วก็จะได้คอกแมวแบบนี้แล้วนะครับ ไอเดียโซนผลิตอาหารสวยๆ ขั้นแรกเราก็ทำการวางกำแพงหินลงไปเป็นรูปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็วางรั้วเชือกปิดไป แล้วค่อยมาวางเครื่องผลิตลงไปก่อนนะครับเครื่องหนึ่ง ต่อมาก็ใส่ต้นไม้ ตามด้วยรถเข็นฟาง แล้วก็ถังไม้นะครับ สุดท้ายก็วางเครื่องผลิตอีกเครื่องลงไป เราก็จะได้โซนเครื่องผลิตสวยๆแบบนี้แล้วนะ ไอเดียร้านกาแฟในป่าดงดิบ ขั้นแรกก็วางร้านกาแฟลงไปเลยครับ จากนั้นก็ใส่พื้นแบบนี้ลงไป แล้วก็ตามด้วยบ่อน้ำข้างๆ ใส่ทางเดินนิดหน่อย 3 อัน ตามด้วยต้นสนใหญ่ ชิงช้าในสวน แล้วก็ต้นสนธรรมดาข้างหลังครับ แล้วก็ต้นไม้ที่มีสีใบบ่คือกันแบบนี้ จากนั้นก็วางต้นกาแฟลงไปเลยครับสองต้น ตามด้วยดอกกาซาเนีย แล้วก็ทางเดินแบบนี้หนึ่งอัน ใส่ฮั้วคอกงัวเป็นฉากตรงนี้ แล้วก็ตามหญ้าเป็ดตรงนี้นำ สุดท้ายก็เป็นรั้วเชือกด้านหน้า เฮาก็สิได้ร้านกาแฟในป่าดงดิบแล้วเด้อครับ ไอเดียบ้านกระต่ายฟีลสวน ขั้นแรกก็วางบ้านกระต่ายลงไปเลยครับ ใส่ถนนหินปูนที่เป็นรูปตัว L ตีลังกาแบบนี้ ใส่แปลงผักที่ปลูกแครอทห้าแปลง จากนั้นก็เพิ่มตะเกียงไฟ กองฟาง ต้นสนใหญ่ แล้วก็รถเข็นฟางนะครับ สุดท้ายก็ใส่บ่อน้ำลงไปแบบนี้ เราก็จะได้บ้านกระต่ายฟีลสวนแบบนี้แล้วครับ ไอเดียเตาบาร์บีคิวง่ายๆ ขั้นแรกเราก็วางเตาบาร์บีคิวลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นสนเพื่อตกแต่ง วางชั้นวางของสวยๆ แล้วก็รั้วที่มีสีสันแบบนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย วางต้นกาแฟไปหนึ่งต้น แล้วก็ใส่ทางเดินหินปูนแบบนี้ เราก็จะได้เตาบาร์บีคิวสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ ไอเดียโรงนมแบบไม้เมืองแต้ ขั้นแรกเราก็วางโรงนมลงไปเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยทางเดินไม้หนึ่งอัน ดอกไม้ข้างๆอีกสองพุ่ม แล้วก็ใส่รั้วชายหาดไปเลยสามอันแบบนี้ครับ วางต้นไม้ใหญ่ ต่อไปก็ต่อทางเดินยาวออกมา วางกองฟางไว้ตรงนี้ รถเข็นฟางด้วย กองฟางอีกอัน แล้วก็จบด้วยเสาไฟกินรีอันละ 200,000 เราก็จะได้โรงนมสวยๆแบบไม้เมืองแต้แล้วนะครับ ไอเดียหูกทอผ้ากับจักรเย็บผ้าง่ายๆ ขั้นแรกเราก็วางทางเดินให้เป็นรูปตัวที วางหูกทอผ้าแล้วก็จักรเย็บผ้า ตกแต่งด้วยต้นสนใหญ่สองต้น จากนั้นก็วางถังดอกไม้ลงไป วางตะเกียงไฟแบบนี้ แล้วก็ล้อมรั้วทั้งสองฝั่งปิดไปเลยครับ สุดท้ายก็ใส่ถนนหินปูนไว้ด้านหลัง เราก็จะได้หูกทอผ้ากับจักรเย็บผ้าสวยๆแบบนี้แล้วนะ ไอเดียเครื่องทำแยม ขั้นแรกก็วางทางเดินเป็นแบบนี้นะครับ เติมเครื่องทำแยม ใส่ต้นสนใหญ่ ใส่ชั้นวางตกแต่งนิดหน่อย แล้วก็โต๊ะแบบนี้ วางรั้วเชือกกั้น จากนั้นก็ใส่ตะเกียงไฟ ใส่ต้นราสเบอร์รี่ยาวๆ แล้วก็ล้อมรั้วจบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เครื่องทำแยมแบบนี้แล้วนะ มาตกแต่งเหมืองแร่ของเรากันครับ ขั้นแรกก็วางทางเดินเป็นรูปตัวที จากนั้นก็วางบ่อน้ำลงไปแบบนี้ ใส่ต้นสนใหญ่ แล้วก็เตาหลอม ใส่ต้นสนอีกต้น เตาหลอมก็ด้วย จากนั้นก็ต่อทางเดินหินปูนแบบนี้ ต่อเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็วางม้านั่ง ชั้นตกแต่ง แคมป์ไฟแล้วก็กองไม้ ตามด้วยดอกกาซาเนียเพื่อตกแต่ง สุดท้ายก็วางรั้วคอกวัวให้ล้อมพื้นที่ ก็จะได้พื้นที่หลอมเหมืองแร่แล้วนะครับ ไอเดียสวน ขั้นแรกก็วางทางเดินแบบนี้ ใส่เครื่องคั้นอ้อย แล้วก็เครื่องผลิตไอติม ต่อด้วยต้นไม้ใหญ่ แล้วใส่ทางเดินหินปูนตรงนี้ ตรงนี้ก็ด้วย ใส่รั้วอะไรก็ได้ 5 อัน แล้วก็ต่อรั้วแบบอื่นด้วย สุดท้ายก็จบด้วยแปลงอ้อยที่เป็นตัวแอปแบบนี้ แล้วก็จะได้สวน แล้วนะครับ
จะไม่รักใครจะไม่รักใคร
ไอเดียแปลงผักง่ายๆขั้นแรกผมก็จะวางแปลงผักลงไป2แปลงใหญ่แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนทิศทางของบางแปลงเพื่อให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ใส่รั้วคอกวัวกั้นด้านล่างและก็ด้านข้าง ต่อมาก็ใส่ถนนหินปูน2อันด้านบน ยังไม่พอนะครับ ใส่เพิ่มอีก5อันด้านข้างด้วย ส่วนที่เหลืออยู่ก็ใส่ทางเดินแบบนี้ลงไปเลยครับ เราก็จะได้แปลงผักสวยๆแบบนี้แล้วนะ ไอเดียโซนยุ้งนาเจ๋งๆ ขั้นแรกก็วางทางเดินเป็นรูปตัวที ใส่ something เพื่อตกแต่ง แล้วก็ตามด้วยต้นไม้ใหญ่ วางยุ้งข้าว แล้วก็ตามด้วยโรงนา ตกแต่งด้านหน้านิดหน่อยด้วยดอกกาซาเนีย แซมแปลงผักไปนิดหน่อย3แปลง แล้วก็จบด้วยการวางรั้วสีขาวยาวแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะได้โซนยุ้งนาแล้วนะ มาจัดโซนสัตว์เลี้ยงสวยๆแบบนี้ไว้ตกแต่งฟาร์มกันครับขั้นแรกเราก็ทำการวางแปลงแครอทลงไป3แปลงแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการวางบ้านกระต่ายไว้ข้างๆ แล้วมาต่อด้วยการวางทางเดินหินตามวิดีโอแบบนี้เลยครับ ใส่ต้นไม้เพิ่มความเขียวนิดนึง แล้วค่อยมาวางรั้วลายสวยๆแบบนี้เลยครับ ใส่บ้านลูกหมาไป แล้วก็ใส่บ้านหมา2หลัง สุดท้ายก็เป็นคิวของบ้านแมวครับ ใส่ทางเดินข้างๆบ้านแมวนิดหน่อย จากนั้นก็มาต่อทางเดินหินให้ยาวขึ้น ตกแต่งบ้านหมาด้วยทางเดินดินแบบนี้ แล้วก็ค่อยมากั้นอาณาเขตด้วยรั้วสีขาวยาวๆแบบนี้เลยครับ ด้านหลังบ้านแมวก็ใส่เป็นต้นกาแฟสัก 4-5 ต้นแล้วกันครับ แล้วก็ปิดด้วยรั้วสีขาวเหมือนเดิม ใส่ดอกกาซาเนียไว้ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยต้นสนใหญ่1ต้น วางคุณนางสาวนมลงไป แล้วก็คุณนายนมด้วย ส่วนรอบๆต้นสนก็ใส่เป็นแอ่งน้ำแบบนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมสำหรับโซนสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างมันดีใช่ไหมครับ <laughs> โอเคสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ แล้วก็ถ้าทำได้ไหมก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ รักนะ บ๊ายบาย ไอเดียเครื่องคั้นอ้อยแบบไม่ฟังใคร
เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
ไม่พี่รู้แล้วค่ะ พี่ฟังนะ โทรศัพท์มันวางอยู่
เมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมว่า
พี่ฟังก่อน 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 ฟังก่อน ฟังก่อน ฟัง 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 กูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง
ไอเดียร้านดอกไม้ของเธอ ขั้นแรกเราก็วางดอกไม้สีม่วงลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยดอกกาสเนียสุดท้าย แล้วค่อยวางรั้วเชือกไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาวางดอกกุหลาบเป็นรูปตานี้เลย แล้วตามด้วยเครื่องจัดดอกไม้ไว้ตรงกลางแบบนี้ วางต้นไม้ใหญ่นิดหน่อยตกแต่ง แล้วก็วางอีกต้นตรงข้ามนะ เพิ่มมานั่งข้างๆไว้รอเธอ แล้วก็ใส่ทางเดินไปเลยครับ ตกแต่งข้างหน้าร้าน ต่อมาก็วางทางเดินปิดไปเลย จากนั้นก็ตกแต่งตรงที่ว่างด้วยกองฟางแล้วก็ดอกไม้สีเหลือง สุดท้ายก็ใส่ไฟถนนสวยๆแบบนี้ ยังไม่จบนะครับ เปลี่ยนจากทางเดินเป็นซุ้มดอกไม้ดีกว่า เราก็จะได้ดอกไม้สวยๆแบบนี้ไว้รอเธอแล้วนะ
뛰어들었어 점점점점
ไอเดียร้านอาหารบริเวณละแวกบ้าน ขั้นแรกผมก็จะวางร้านอาหารลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นไม้ลงไปข้างหลัง แล้วตามด้วยตะเกียงไฟ รถเข็นฟาง ของตกแต่งแบบนี้ ต่อมาก็วางเก้าอี้ลงไปเลยครับด้านหน้า ตามด้วยถนนหินปูนอีก 2 อันแบบนี้ วางต้นไม้อีกต้นลงไป แล้วก็ตามด้วยโต๊ะปิกนิกสวยๆแบบนี้ กั้นบริเวณด้วยรั้วเชือก แล้วจากนั้นก็ได้ยาวทางเดินแบบนี้เลยครับ สุดท้ายก็ตกแต่งด้วยบึงน้ำ เราก็จะได้โซนร้านอาหารสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ ไอเดียโซนเครื่องทำแยมและเครื่องคั้นน้ำผลไม้ ขั้นแรกก็วางเครื่องทำแยมลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยถนนหินปูน1อันแบบนี้ วางทางเดินดินให้เป็นรูปตัว L แล้วก็ถนนหินปูนอีกอันนึงปิดไปครับ วางเครื่องคั้นน้ำผลไม้ลงไปอีกด้าน ตามด้วยต้นสนใหญ่ ตะเกียงไฟ ต้นสนธรรมดาเรียงกันแบบนี้ ต่อมาก็วางต้นแบล็คเบอร์รี่กั้นพื้นที่ ตกแต่งด้วยถังซักผ้าแล้วก็รถเข็นฟางให้ดูมีอะไรนิดหน่อย วางถนนหินปูนอีก1อันลงไป แล้วค่อยตกแต่งพื้นที่ที่เหลือและต้นไม้ใหญ่แล้วก็ถังไม้ กั้นพื้นที่ตรงนี้ด้วยรั้วคอกวัว สุดท้ายก็ใส่ดอกกาสเนียไป2ต้น เราก็จะได้โซนเครื่องทำแยมแล้วก็เครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบนี้แล้วครับ ไอเดียสวนดอกไม้ข้างบ้านสวยๆ ขั้นแรกก็ล้อมรั้วสีขาวไปก่อนเลยครับ8x 10บล็อก พอได้แล้วก็เอารั้ว2อันออกแล้วเอาร้านดอกไม้เข้าไปแทน จากนั้นก็มาวางต้นแบล็คเบอร์รี่ไว้แบบนี้นะครับ โดยเว้นไว้1บล็อก เสร็จแล้วก็วางต้นไม้ไปเลยครับนะข้างๆเครื่องผลิต ส่วนต้นที่2นะครับเราก็วางไปเลยครับตรงที่เว้นเอาไว้ ที่ว่างที่เหลือนะครับก็วางไฟที่มีลักษณะสูงๆอย่างนี้ไปเลย พอได้แล้วก็วางเก้าอี้สีขาวลงไปข้างๆ เพิ่มทางเดินดินนิดหน่อยหน้าร้าน แล้วจากนั้นก็วางต้นแบล็คเบอร์รี่อีกต้นตรงนี้ เพิ่มเก้าอี้อีก1ตัวแล้วปรับทิศทางให้มันไม่เหมือนกัน แล้วก็วางดอกเดฟโฟดิลนะครับไว้ข้างๆเก้าอี้ทั้งคู่เลย จากนั้นก็วางหญ้าฝรั่นนะครับแทรกๆไป ส่วนตรงนี้ก็ใส่ถนนหินปูน พอได้แล้วก็เอารั้ว1อันออกนะครับแล้ววางถนนหินไปเป็นรูปตัวทีเพิ่มถนนหินปูนอีกอันนึงแล้วก็บ่อน้ำเพื่อเพิ่มความ local โซนแรกของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็วางรั้วเชือกกั้นระหว่างโซน เอารั้วสีขาว1อันออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นทางเดินดิน เพื่อทำเป็นทางเข้าอีกทางนึง วางดอกกุหลาบสีชมพูลงไปเลย2ฝั่งแบบนี้ ตามด้วยดอกกุหลาบสีขาว แล้วก็สุดท้ายเป็นดอกกุหลาบสีแดงครับ เราก็จะได้สวนข้างบ้านสวยๆที่เป็นร้านขายดอกไม้แล้วนะ ไอเดียคอกม้าและคอกลาเจ๋งๆ ขั้นแรกก็วางคอกม้าลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยคอกลาแบบนี้ ต่อมาก็วางต้นไม้หลังคอกม้าไปเลยครับ ตกแต่งด้วยรถเข็นฟาง2อัน แล้วก็กองฟางเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็วางถนนหินปูนไว้เป็นพื้นข้างๆ ตรงคอกลาก็ด้วยนะ ต่อมาก็วางต้นไม้อีกต้นลงไปข้างๆคอกลาแบบนี้ ตกแต่งด้วยต้นกาแฟนิดหน่อย แล้วจากนั้นก็ต่อทางเดินหินออกมาตามวิดีโอเลยครับ ต่อรั้วคอกวัวออกมา3อัน แล้วก็ค่อยวางหนองน้ำลงไปแบบนี้ ใส่ตรงนี้เป็นรั้วเชือก แล้วก็ค่อยเพิ่มพุ่มไม้สีเหลืองไปเลยครับ2ต้น ตรงกลางก็วางต้นสนเล็กแทรกลงไป จากนั้นก็มาต่อรั้วคอกวัวออกมาตามนี้ ต่อทางเดินหินออกมาด้วย แล้วค่อยมาเชื่อมรั้วคอกวัวเพื่อกำหนดอาณาเขตของคอก วางบ่อน้ำลงไปด้านบน ตามด้วยถนนหินปูน จากนั้นก็ใส่ต้นสนใหญ่ตกแต่งไป ตรงนี้ก็เติมม้านั่งลงไป แล้วก็อีกอันนึงนะ ตกแต่งตรงนี้ด้วยกองไฟนิดหน่อย และสุดท้ายก็ใส่เป็นทางเดินอันนี้ เราก็จะได้คอกม้าและคอกวัวเจ๋งๆแล้วนะครับ